รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ 1 กันยายนถึง 7 กันยายนนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยวันแรกของสัปดาห์เลยคือวันที่ 1 จะมีดวงดาวย้ายราศีนะครับก็คือดาวพุธจะมีการเสิร์ชในทางโหราศาสตร์หมายถึงเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากแล้วย้ายราศีเข้าไปด้วยนะครับก็ดาวพุธเนี่ยเดิมอยู่ที่ราศีกรกฎจะย้ายเข้าไปอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับพอย้ายไปแล้วเนี่ยก็จะไปส่งผลทุกลัคนาเลยเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีรออยู่ดาวพุธไปเจอดาวอาทิตย์ก็จะส่งกำลังชาร์จพลังกันดีมากเลย
พิธีเปิดฟ้าจันทรามหาโชคในวันที่ 17 กันยายน 2567 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง จุลศักราช 1386 ดาวจันทร์อยู่ในเรือนราหู คู่โชคลาภ คู่เครดิต การเงิน พลังแห่งการริเริ่มและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ดุจพญาราชสีห์เป็นบุพพัทธฤกษ์ ประกอบพิธีสวดเจริญพุทธมนต์ เทพพระราหูประทานทรัพย์ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ จากมหาสังทักษิณาวัตร สวดประสิทธิกำลังครู 16 วัน 16 คืน บรรจุแผ่นดวงชะตา พร้อมคำอธิษฐาน ใต้ฐานพระประธานปางมารวิชัยอายุ 1,000 ปี อาบน้ำเพ็ญใต้แสงจันทร์ ในมหาฤกษ์มงคลเฉพาะบุคคล เพื่อปรับฐานดวงชะตา เพื่อการขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ให้สำเร็จผล หนุนดวงชะตาให้มีโชคลาภ โภคทรัพย์ เปิดดวงไม่มีตก ทำพิธีเปิดฟ้า ส่งกำลังให้เข้มขลังนี้ ก่อนเข้าร่วมพิธีขอขมากรรม ขออโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ในวันที่ 17 กันยายน 2567 สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
คราวนี้มาดูว่าแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงนะครับลัคนากรกฎชาวกรกฎเนี่ยนะพอดาวพุธย้ายเข้าไปเนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน แล้วมีดาวอาทิตย์รออยู่ชาร์จพลังให้ตรงเนี้ยจะส่งผลดีนะครับในเรื่องของโชคลาภทางการเงินจะมีผู้ช่วยมีตัวช่วยมีตัวสนับสนุนมีบุญกุศลมาหนุนนำแล้วก็จะมีโอกาสดีๆบางคนได้รับเงินที่รอคอยบางคนได้รับเงินกู้บางคนได้มีตัวช่วยในเรื่องการเงินนะตรงนี้ดีมากๆนะครับแล้วตลอดทั้งสัปดาห์นะชาวลัคนากรกฎอยากจะทำการสิ่งใด อาศัยตัวกลางอาศัยตัวช่วยนะจะดีมากๆนะครับลัคนาเมษ ชาวลัคนาเมษนะสัปดาห์นี้ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงโปรเจกต์โครงการการเริ่มต้นนะมีดาวอาทิตย์ลอยอยู่เป็นเกษตรชาร์จพลังกันเข้าไป ชาวลัคนาเมษสัปดาห์นี้เนี่ยนะจะต้องใช้สมองเยอะต้องคิดเยอะต้องวางแผนต้องจัดการต้องประสานต้องติดต่อเพราะดาวพุธเป็นเจ้าเรือนสัจชะด้วยสัจชะก็หมายถึงการติดต่อสื่อสารโอ้โหพอเข้าไปเนี่ยนะต้องวางแผนต้องคิดต้องติดต่อต้องสื่อสารต้องเดินทางต้องทำอะไรหลายอย่างวุ่นหน่อยนะชาวลัคนาเมษสัปดาห์นี้วุ่นแต่เป็นไปเพื่ออนาคตที่ดีนะครับลัคนาพิจิกชาวลัคนาพิจิกนะดาวพุธเนี่ยจะย้ายเข้าไปที่เรือนการงาน แล้วมีดาวอาทิตย์ลอยอยู่ก็ชาร์จพลังกันฉะนั้นชาวลัคนาพิจิกเนี่ย สิ่งแรกเลยมีโอกาสมีโชค มีโชคด้วยนะอันนี้โดดเด่นทีเดียวนะและมีโอกาสดีๆในเรื่องการงานการเงินและต้องระวังนะปัญหาเรื่องสุขภาพก่อนเลยเนื่องจากดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วดาวพุธเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะฉะนั้นตรงนี้พอเข้าไปเจอดาวอาทิตย์ชาร์จพลังเข้าไปตรงนี้ต้องระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพเอาไว้นะบางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้านสายตาอย่างเงี้ยเพราะดาวอาทิตย์ก็จะหมายถึงสายตาหมายถึงการปวดหัวอะไรอย่างนี้นะส่วนดาวพุธดาวอังคารเนี่ยตัวนี้ก็หมายถึงเส้นเอ็นกล้ามเนื้อระบบหายใจอันนี้ต้องระวังเอาไว้นะครับลัคนามิถุน ชาวลัคนามิถุนเนี่ยดาวพุธเป็นดาวประจำตัวด้วย พอย้ายเข้าไปเนี่ยนะครับ ไปเจอดาวอาทิตย์ที่เรือนสัจชะสัจชะหมายถึงการสื่อสารหมายถึงญาติพี่น้องการติดต่อฉะนั้นชาวลัคนามิถุนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงจะมีคนมาคุยด้วยไปสื่อสารตัวเองนี่โหประสาน10 ทิศเลยคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้เชื่อมโยงให้คนนั้นคนนี้ connection จะแปลเปลี่ยนเป็นเงินแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์ได้โดดเด่นทีเดียวนะครับลัคนากัน ชาวลัคนากันนะดาวพระพุธก็เป็นดาวประจำตัวด้วย แต่เสิร์ชเข้าไปอยู่เรือนวินาศตนุเป็นวินาศชาวลัคนากันเนี่ยนะ ระวังเรื่องแรกก่อนเลยสุขภาพนะ ปัญหาสุขภาพนี่มาก่อนเลยแล้วดาวพุธเป็นตัวแทนของระบบทางเดินหายใจอันนี้ต้องระวังแล้วดาวอาทิตย์มาชาร์จพลังกันเข้าไปอีกนะอันเนี้ยก็ต้องระวังก่อนเลยเรื่องปัญหาสุขภาพนะแต่คราวนี้ส่วนเรื่องอื่นๆจะต้องวางแผนให้ดีการงานการเงินพวกนี้นะงานที่ทำให้ได้เงินชาวลัคนากันวางแผนเยอะๆคิดใช้ปัญญาเยอะๆแผน1แผน2แผน3แผน4เรียงเอาไว้เลยแล้วมันจะนำพาสู่ความสำเร็จได้ง่ายนะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ Line @opendao
ลัคนามีน ชาวลัคนามีนนะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนอริ อริเนี่ยก็บอกอยู่แล้วปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่นไปเจอดาวอาทิตย์ชาร์จพลังเข้าไปอีกแล้ว ดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนพันธุเจ้าเรือนปัตตนินะจะส่งผลให้ชาวลัคนามีนเนี่ย งานมากขึ้นทันทีเลย จะมีงานลาดงานหลวงงานนั่นงานนี้งานจุกจิกงานเข้ามาหมดเสร็จแล้วบางคนอาจจะต้องเดินทางเยอะขึ้นอีกนะเดินทางมากขึ้นประสานงานมากขึ้นแต่ก็จะมีข่าวดีคือบุญกุศลจะหนุนนำให้สิ่งที่เรา action ไปนั้นจะเกิดผลสำเร็จสมปรารถนาดีทีเดียวนะครับลัคนาธนู ชาวธนูเนี่ยนะดาวพุธก็จะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะ สุภะก็หมายถึงความสุขความบริบูรณ์ของชีวิตเลยแล้วไปเจอกับดาวอาทิตย์ชาร์จพลังกันอีกจะส่งผลดีเรื่องการงาน เรื่องบริวารเรื่องตัวช่วยนะจะมีคนมาช่วยรอบทิศทางมีโชคลาภด้วยมีโชคลาภทางการเงินมีข่าวดีในการงานเกิดความลงตัวเกิดความสมปรารถนาแล้วก็ชาวลัคนาธนูเนี่ยนะสัปดาห์นี้โอ้โหไอเดียกระฉูดเลย ไอเดียจะคิดนั่นคิดนี่จัดแบบนี้จัดแบบนั้นทำแบบนั้นทำแบบนี้ไอเดียก็จะกระฉูดขึ้นมาอย่างดีเลยนะครับลัคนาพฤษภ ชาวลัคนาพฤษภดาวพุธนี่เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วย ย้ายเข้าไปสู่เรือนพันธุพันธุก็หมายถึงบ้านรถหมายถึงวงตระกูล ไปเจอดาวอาทิตย์เป็นเกษตรอยู่ชาร์จพลังกันตรงนี้จะส่งผลดี ให้ชาวลัคนาพฤษภมีโอกาสใช้เงินจะได้ใช้เงินก็แปลว่าต้องได้เงินมาด้วยแล้วก็ไปใช้จ่ายตามความปรารถนาบางคนมีโอกาสได้ซื้อทรัพย์สินซื้อโทรศัพท์ซื้อแกดเจิตซื้อนั่นซื้อนี่ทำให้เกิดความสุขความสบายใจดีทีเดียวนะครับลัคนาตุล ชาวลัคนาตุลนะดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนลาภะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสความสำเร็จไปเจอดาวอาทิตย์ชาร์จพลังกันเข้าไปอีกชาวลัคนาตุลเนี่ยนะสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งโอกาส จะเกิดความช่วยเหลือสนับสนุนผู้ใหญ่ให้คุณบริวารมาเกื้อกูลมิตรสหายดีตรงเนี้ยถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จแล้วมันจะดีมันจะมีตัวช่วยนะโดดเด่นมากนะครับลัคนามังกร ชาวลัคนามังกรนะในสัปดาห์นี้ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนมรณะมรณะก็หมายถึงจุดตายเลยจบเปลี่ยนจากมีดาวอาทิตย์มาชาร์จพลังดาวพุธดาวพุธเป็นเจ้าเรือนอลิซะอีกคือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ชาวลัคนามังกรนะทำอะไรต้องรู้จักพลิกแพลงในสัปดาห์นี้ อย่าทื่อๆมันต้องพลิกแพลงต้องมีการตัดสินใจปรับตัวปรับเปลี่ยนนะแล้วมันถึงจะดีแต่ถ้าทื่อๆเหมือนเดิมไม่พลิกแพลงไม่ปรับเปลี่ยนนะมันจะไม่ดีมันจะเป็นจุดตายแต่ถ้าเรารู้จักพลิกแพลงปรับเปลี่ยน มันจะดีขึ้นนะแล้วมันจะคลายกังวลด้วยนะให้วางจิตง่ายๆอะไรจะเกิดก็เกิดละกันไม่เป็นไรอย่าไปกังวลมากปักจิตไปให้มันวางจิตให้ดีเป็นกลางๆอย่างนี้แล้วมันก็จะผ่านพ้นได้ด้วยดีนะครับให้สวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศบุญอธิษฐานจิตนะแรงอธิษฐานจะดีมากในสัปดาห์นี้นะลัคนาสิงห์ชาวลัคนาสิงห์นะ เป็นสัปดาห์แห่งโอกาส ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้ามาทับลัคนา และเป็นเจ้าเรือนการเงินอีกโอ้โหโดดเด่นมากๆเลยเป็นโอกาสดีทางการเงินโอกาสดีทางการงานไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแล้วชาวลัคนาสิงห์ ต้องสร้างโอกาส อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ อะไรเข้ามาต้องลองต้องไปคุยต้องลองต้องจัดการแล้วมันมีโอกาสจากสิ่งที่จะเป็นไปไม่ได้มันจะกลายเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อย่างนี้นะลองแล้วมันอาจจะโป๊ะเชะโอ้โหเปลี่ยนแปลงรับทรัพย์มีโชคอย่างนี้นะโดดเด่นมากนะชาวสิงห์ลัคนากุม ชาวลัคนากุมนะครับ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะและมรณะโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิ ไปเจอดาวอาทิตย์อีกชาร์จพลังกันให้อีกนะถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่ดีของชีวิตเลยล่ะจะมีโอกาสดีมีโชคมีลาภ ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานมิตรสหายก็จะเกื้อกูล บุญกุศลมาหนุนนำนะสัปดาห์นี้ก็สบายใจได้นะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ฤกษ์มงคลนะครับอาจารย์ทำไว้ให้แล้วนะเตรียมไว้ให้หมดเลยใครอยากจะดูฤกษ์มงคลประจำเดือนอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เตรียมไว้ให้ประจำเดือนไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ออกรถนะฤกษ์ลงเสาเอกเสาโท ฤกษ์สู่ขอฤกษ์มั่นฤกษ์สมัครงานฤกษ์อะไรต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วฤกษ์บูชานะฤกษ์เข้าบ้านขึ้นบ้านใหม่ฤกษ์ปลุกมหายันมนตาเก้านะปลุกมหายันวัตถุมงคลต่างๆมีไว้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์นะครับก็ไปดูกันได้นะ